คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยระบุว่าพรรคเพื่อไทยจะดูแคลนคำร้องของคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ไม่ได้เพราะว่าการส่งตัวนายทักษิณชินวัตรไปยังโรงพยาบาลตำรวจไม่ได้ขออนุญาตศาลจริงๆใครๆก็รู้จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการกระทำผิดกฎหมายการไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยแปดสิบวันจึงไม่มีผลเป็นการถูกจำคุกตามคำพิพากษาจึงไม่เข้าเกณฑ์การที่จะได้รับประโยชน์จากการอภัยโทษและนำไปอ้างพักโทษไม่ได้ ประมวลกฎหมายอาญาวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองสี่หกชัดเจนว่าเมื่อศาลทราบว่ามีเหตุอย่างนี้ศาลจะต้องทำการไต่สวนซึ่งเป็นบทบัญญัติบังคับศาลโดยตรงศาลจะทราบได้โดยหลายทางเช่นศาลทราบเองหรือผู้พิพากษาผู้เป็นเจ้าของสำนวนทราบเองหรือเลขานุการศาลรายงานให้ศาลทราบหรือมีประชาชนร้องให้ทราบเมื่อศาลทราบแล้วกฎหมายบังคับให้ต้องทำการไต่สวนการไต่สวนก็ไม่ยากเพราะพยานหลักฐานชัดเจนว่ามีการส่งตัวนายทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ขออนุญาตศาลโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่สถานที่ที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นที่ขังจำเลยไปอยู่สักกี่วันก็ไม่มีผลเป็นการจำคุกดังนั้นการไปนอนหนึ่งร้อยแปดสิบวันจึงถือว่าถูกจำคุกหนึ่งร้อยแปดสิบวันตามพระกฤษฎีกาอภัยโทษไม่ได้เมื่อไม่เข้าเกณฑ์ก็ต้องรับโทษจำคุกต่อไปตามคำพิพากษาและพระบรมราชโองการ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นศาลที่มีคำพิพากษาจำคุกเป็นศาลที่ออกหมายขังจำเลยและเป็นศาลที่เคยออกหมายจับจำเลยดังนั้นศาลจึงมีอำนาจที่จะออกหมายจับและหมายขังได้ทันทีที่ความจริงปรากฏจากการไต่สวนซึ่งน่าจะใช้เวลาสั้นมากเรื่องนี้จะเป็นจุดตั้งต้นของการทำผิดกฎหมายอาญาในการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบทั้งฝ่ายราชทัณฑ์ฝ่ายโรงพยาบาลตำรวจกระทรวงยุติธรรมแม้กระทั่งระดับนายกรัฐมนตรีที่ต้องรับผิดชอบทางอาญาตามกฎหมายบริหารราชการแผ่นดินมาตรา ยี่สิบ แบบนางสาวยิ่งลักษณ์ที่โดนมาแล้วดังนั้นเรื่องนี้จึงประมาทไม่ได้โดยเด็ดขาด
จะยุบหรือไม่ยุบอ่ะ มีคนยื่นมาแล้วชงมาแล้ว ฝ่ายรัฐบาลตอนแรกบอกไม่ได้คิดอะไรชิวๆวันนี้เริ่มคิดแล้วนะเออ นะที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเนี่ยไปยื่นอ่ะหรือนักร้อง นะนิรนามไปยื่นอ่ะ ยุบพรรคเพื่อไทยเกิดจากการครอบครองอ่ะ หรือครอบงำของคุณทักษิณเนี่ยกตรับ แล้วชี้ว่ามีมูล เอาแล้วล่ะ ชี้ว่ามีมูลนั่นหมายความว่าเตรียมยื่น ศาลรัฐธรรมนูญ นะ วินิจฉัย ตกลงสั่งยุบหรือไม่ยุบ ตอนแรก ภูมิธรรมก็ไม่ได้คิดอะไรว่าปกติไม่มีอะไรหรอก ถามคุณหนูอนุทินรัฐมนตรีมหาดไทยไม่มีอะไรหรอกเอ้ย ไร้สาระคนก็ไปกินข้าวกันทุกวันนั่นบ้านนายกแต่วันนั้นนายกไม่อยู่นายกยังไม่ได้เป็นนายกนะแล้วไปทำหอกอะไรวะนายกไม่ได้เป็นนายก คือภูมิธรรมเนี่ยเขาบอกว่าไงคุณรู้ไหมตอบนักข่าวนักข่าวถามว่าคิดมากไหมเรื่องเนี้ย เรื่องเนี้ยมีคนเนี่ย คนบุคคลปริศนาไปยื่นยุบพรรคครอบงำคุณทักษิณครอบงำพรรคไม่คิดมากหรอก ใครๆก็รู้ว่าบ้านนั้นเป็นบ้านนายก เดี๋ยวก่อน คือเมาเมากาวหรือเปล่า คุณภูมิธรรมเมากาวหรือเปล่า คือวันที่สิบสี่สิงหาเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ได้เป็นนายก ถามว่าหกพรรคร่วมรัฐบาล หัวหน้าพรรคขับรถอย่างหรูเลย แกนนำพรรคไปบ้านจันทร์สองล่าทำไม คุณเข้าใจไหม คือคุณภูมิธรรมเมากาวหรือเปล่า คือวันนั้นเนี่ย คุณอุ๊งอิ๊งยังไม่ได้เป็นรัฐบาลไอ้ยังไม่ได้เป็นนายก คุณภูมิธรรมก็บอกว่าโอ้เขาไปกินข้าวบ้านจันทร์สองล่าปกติบ้านนั้นบ้านนายกนะ เออเป็นบ้านนายกก็ไปกินข้าวปกติกันอยู่แล้วพวกเราเนี่ยไปกินกันปกติอยู่แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณเศรษฐาเป็นนายกนะครับคุณภูมิธรรม แล้วเขาเพิ่งพ้นเขาเพิ่งพ้นตำแหน่งนายกตอนบ่ายสาม ตามตามคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แต่ในช่วงห้าโมงเย็นพวกคุณเนี่ยรวมทั้งพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย นะขับรถไปทำไมบ้านจันทร์สองล่า ซึ่งตอนนั้นบ้านจันทร์สองล่ายังไม่มีนายก มีแต่คุณทักษิณ คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังเป็นหัวหน้าพรรค คุณเข้าใจใช่ไหม เออแล้วมีนักกฎหมายบอกว่า เขาไปประชุมกันใช่แล้วเขาซาวกันว่าเนี่ยเขาสามีมีมีนักกฎหมายบางคนนะออกมาแก้ต่างให้รัฐบาลนะบอกว่าเขาซาวกันว่าจะเอาคุณชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่ในเวลาต่อมาคุณเห็นไหม นะเขาประชุมพรรคร่วมรัฐบาลเขากลับไม่เอาคุณชัยเกษมคุณเห็นไหมเขาเอาคุณอุ๊งอิ๊งแสดงว่าการที่ไปสุมหัวบ้านจันทร์สองล่าโดยมีคุณทักษิณเนี่ย นะครับยึดโยง ว่าให้เลือกคุณชัยเกษมก็เห็นไหมรัฐบาลเขายังไม่เชื่อเลย รัฐบาลเขายังเอาคุณอุ๊งอิ๊งเลยเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นจะบอกว่าครอบงำไม่ได้ควายหรือเปล่าคิดอย่างนี้เนี่ย แม่งควายแล้วตรรกะแบบอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ไม่เข้าข่ายครอบงำครอบครองคุณเป็นนักกฎหมายได้ยังไงเนี่ยฮะคุณเป็นทนายความคุณเป็นนักกฎหมายได้ยังไง พฤติการพฤติกรรมชัดเจนมากๆว่าว่าพวกบรรดาหัวหน้าพรรคเดินทางไปทำไมที่บ้านจันทร์สองล่ามีใครอยู่ นะไม่ได้มีนายกสักตัวมีแต่นักโทษ เอาแล้วนักโทษต่อให้คุณซาวว่าไม่ได้เป็นคุณชัยเกษม แต่หลังจากที่คุณซาวว่าเป็นคุณชัยชัยเกษมเนี่ยนะมันอาจจะเป็นคุณชัยเกษมหรือเป็นใครก็ได้แต่ถ้าใครก็ได้คนนั้นไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊ง ไม่ได้ลูกอดีตนายกทักษิณไม่ได้ลูกคุณทักษิณอาจจะเป็นนายกนายขอ อาจจะเป็นคุณพิธาโอเคถ้าอย่างนั้นอ่ะรัฐบาลอาจจะไม่ถูกครอบงำ มันแปลกระบวนความไปได้มันคิดไปได้พูดกันง่ายๆก็คือคนนอกที่ไม่ได้อยู่ในวงศาคณาญาติของคุณทักษิณก็แล้วกันไม่ได้เป็นพวกคุณทักษิณก็แล้วกัน แต่กลับกลายเป็นคนอื่นเป็นนายกอ่าถ้าอย่างนั้นนะอ่านะการครอบงำอาจจะไม่สำเร็จ อ่าแต่ถือว่าครอบงำไหมครอบงำสิแต่สำเร็จไหมก็คือแล้วแต่การครอบงำไม่จำเป็นต้องสำเร็จก็ได้นะครับ ไม่ต้องเป็นไปตามนั้นก็ได้นะก็ถือว่าเป็นการครอบงำนะ เพราะคุณมีอำนาจอะถามว่าหัวหน้าพรรคก็ไปทำไมอะก็ไปพูดไปกินข้าวกันเหรอ ก็แสดงว่าคุณมีอำนาจในการครอบงำในการสั่งให้หกพรรคร่วมรัฐบาล มาหาคุณที่บ้านได้นี่คือการครอบงำแล้วนะ มันเข้าข่ายครอบงำแล้วนะ ส่วนคุณครอบงำเรื่องอะไรนั่นคือดีเทลปลีกย่อยแต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าครอบงำถ้าคุณบอกว่าเอ้ย สุดท้ายก็อุ้งอิงเป็นนายกนะไม่ใช่ชัยเกษม อันนี้ยิ่งหนักเลยเพราะอะไรเพราะไม่จำเป็นต้องเป็นคุณชัยเกษมก็ได้แต่เป็นพวกของคุณทักษิณเป็นลูกคุณทักษิณก็ได้ก็ถือว่าครอบงำแล้วให้ลูกเป็นหรือให้เพื่อนเป็นเอาเพื่อนเป็นไม่ได้ชัยเกษมไม่ได้ก็ให้ลูกเป็นก็ถือว่าครอบงำแล้ว แต่ถ้าวันนี้ถ้าอ้างกันให้ไกลตัวหน่อยบอกว่าคนที่เป็นนายกคือคุณทิมพิธาอ่าถ้าอันเนี้ยยังหนีคำว่าครอบงำได้ยังพูดได้อยู่ แต่สุดท้ายลูกตัวเองเป็นนายก แล้วมันจะหลุดการไม่ครอบงำได้ยังไง
Music.